กล่องเล็ก50ค่ะ กล่องใหญ่100ค่ะ
ถ้าเกิดอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ กล่องเล็ก 50 บาท กล่องใหญ่ 100 บาทค่ะ
ตอนนี้นะคะชาวต่างชาติรู้จักข้าวเหนียวมะม่วงเยอะมากๆ เพราะว่าศิลปินคนไทยนะคะ อย่างน้องมะลิเนี่ยไปแนะนำข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีระดับโลกแบบว่าเป็นปลื้มสำหรับคนไทยมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะอยู่ร้านข้าวเหนียวมะม่วงแม่เพ็ญศรีค่ะ ตอนนี้มีร้านประจำแล้วดีมากๆเลย นี่นะคะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เจ้าดัง น่ากินมาก เคยกินแล้วอร่อยมากๆด้วยค่ะ แม่ค้าชื่ออะไรคะเนี่ย
พลอยค่ะ
<laughs> น้องพลอยนะคะ อันนี้ขายอยู่ประจำตลาดนัดสตรีทฟู้ดซอย 16 ถ้าเกิดมาตลาดนี้นะคะ ก็พลาดไม่ได้นะคะ มาตลาดนัดสตรีทฟู้ดซอย 16 นะคะ น่ากินมากๆค่ะร้านนี้ ปกติขายอยู่ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
กล่องเล็ก50ค่ะ กล่องใหญ่100ค่ะ
ถ้าเกิดอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ กล่องเล็ก 50 บาท กล่องใหญ่ 100 บาทค่ะ มะม่วงนี่เป็นมะม่วงอะไรคะเนี่ย
จริงๆก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็น้ำดอกไม้เขาจะหมด จะมาตามฤดูเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะตามล็อ
แล้ว ตอน
ตนี้ก็จะเป็นโชคอนันต์ค่ะ
อ๋อ เป็นโชคอนันต์อร่อยเหมือนกันค่ะโชคอนันต์
แต่โชคอนันต์ก็หวานค่ะ แต่ว่าเป็นเส้นๆหน่อย
หวานนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเดินที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมร้านข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ เจอแม่ค้าสาวสวยด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
หนูติดลบกับความรู้สึก
ขายดีๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวถ้ามาแวะมาหา แวะมาคุยด้วย
ยินดีเลยค่ะ
ถ้าเข้ามาตลาดนี้นะคะ ก็มีที่จอดรถอยู่ข้างหลังค่ะ จอดได้หลายร้อยคันเลยนะ มาจอดข้างหลังนะคะ ฟรีค่ะ แล้วก็ซื้อของกินไปนั่งกินหน้าริมชายหาดได้เลยค่ะ ที่จอดรถกว้างจริงๆที่นี่ แล้วก็เป็นแบบว่าดีมากๆเลย เพราะว่าห่างจาก ริมชายหาดแค่ 50 เมตรเองนะคะ ตลาดนี้ เพื่อนๆมาก็อยากมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะตลาดนี้ค่ะ น่าเที่ยวน่าซื้อของกิน มากๆนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอยากขายของก็ลองติดต่อที่ตลาดมาค่ะ สามารถเข้ามาที่ตลาดได้เลยนะ เพราะว่ามีคนดูแลอยู่ที่ตลาดค่ะ วันนี้จบคลิปแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ